สวัสดีจ้า คลิปนี้ ยายจาไมก้า เสียหยังเนาะตาทอง
ลาบปลาดุกพี่น้อง
อืมสิลาบ
สวัสดีครับ
สิลาบปลาดุกเด้อจ้าคลิปนี้ ตาทองสิลาบปลาดุกเด้อจ้าเด้อ ปลาดุกที่ น้องสาวให้มาเลยจ้าสิลาบ มื้อนี้ เด้อจ้าสิลาบปลาดุกกับปลาเข็งเด้อจ้าปลาดุกมีอยู่สองโตนอกนั้นก็ปลาเข็งสิลาบใส่น้ำเด้อจ้ามันน้อยเด้อจ้า ลาบกินแซ่บๆไปเลยเอาผักหลายๆมาแจว ยังตาทอง
ปิ้งแล้วล่ะพี่น้อง
เออตาทองปิ้งแล้ว
ปิ้งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ปิ้งแล้วไปลาบ เอ้ยมันจากเลย อยากสุกแล้วก็จะไปพักมัน จ้าพัก พักเลยเด้อจ้านี่ พักปลาเข็งเด้อจ้าเด้อผสมกันกับปลาดุกเด้อจ้าลาบปลาเข็งก็แซ่บคือเก่า ผสมกันกับปลาดุกปลาดุกมีสองตัวเท่านี้แหละจ้า <laughs> ก็สิลาบผสมกัน
ลาบใส่อันใดก็แซ่บหมดล่ะพี่น้อง
อืม มื้อนี้สิ สิบ่บักนาวเด้อจ้า ได้มดเอ้ยมดแดงได้มดแดงอืมใส่สมมดแดงด้วยจ้า
มื้อนี้ได้ มื้อนี้ใส่สมมดแดงพี่น้อง
ตัวนี้ก็มีต้นหอม แล้วก็หอมเป้หรือผักชีฝรั่งตัวนี้ก็หอมสะระแหน่ด้วยจ้านี่ ใส่ กับลาบนี่แซ่บดีด้วยจ้าหอมสะระแหน่ นี่ก็เอาปลาทู ตัวหนึ่งแล้วก็มีผักชีน้ำด้วยจ้า ยัง หอมแดงยังบ่ทันได้ เอามา เดี๋ยวสิซอย เจ้าปลาเข็งใหญ่นี่เป็นตาแสบเนาะ
แซ่บ
ปลาเข็งหน้านี่ลาบแสบด้วยเลยเท่านี่เนาะ
ปลาเข็งนี่ขึ้นว่าซื้อปลาเข็งนี่จังได๋ก็แซ่บพี่น้อง
อืม <laughs>
ขึ้นซื้อว่าปลาเข็งนี่อันไหนก็แต่แซ่บพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย
ตัวใหญ่ๆเอ็ดเลดอยู่พี่น้อง
ไอ้นี่ ผัก ถ้าว่าปลาทูผักใส่กันแล้วนะเท่า
ยังอยู่จ้า
เอ้ ผู้ได้บายปลาเข็งบ่ได้เด้เนาะเฒ่า
แต่เอ้ย
แม่งเอานี่มันนั่น นี่เห็นบ่แม่งหยังมันนี่
คันมันได้ดีละแผงมันเงียงมันขึ้นสั้นทีเดียวเลยนะพี่น้อง
เออเห็นบ่เห็นบ่เจ้านอนนั่นเห็นบ่
ซ้ำป้านิ่นน่ะล่ะพี่น้องคือป้านิ่นน่ะล่ะพี่น้อง
แผงใหญ่ เออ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 
ป้านิ่นก็ยังว่ายมาได้เลย
แม่วัน จ้าผักแก้วหรือจ้ามีบ่เขือ มีกระเจี๊ยบอยู่ในสวนมี ผัก บวบวบในสวนคือกันเด้อจ้ากับผัก ยังว่าผักกาดหยองเด้อจ้าเด้อมื้อนี้กินผักหลายๆแซ่บๆไปเลยกับลาบปลาเด้อจ้าเด้อ ตาทองสับปลาทู ใส่น้ำเด้อจ้าเด้อ
ญาติมันมีก้าง สับให้มันมุนให้มันละเอียดดีๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆ
ทำอาหารให้ตาทองจะทำอาหารให้ดู <laughs> ยายทองทำกับข้าวทุกวันเลยจ้าเด้อ จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ตาทองเลยเด้อ กับยายตากับยายเฮ็ดก็งอกแงกเล่นบ้านสองคน <laughs> อืม อืม นี่เด้อจ้า ยายต้มบักเขือนำเอ้ย ต้มบักบวบนำเด้อจ้าเด้อเอาบักบวบมาต้ม ตาทองเฮ็ดถ่าอยู่ผู้ใดซับบ่ทันแล้วอยู่ ยายก็สิต้มบักบวบแจ่ว นี่ ทองสิซอยข่าใส่ด้วยจ้านี่ ข่าใส่จะมันหอม สูตรตาทองใส่ข่า แหลกๆ ใส่ข่าลงไปแล้วเด้อจ้านี่ ข่ากับใบมะกรูด นี่เด้อจ้า ซอยหอมแดง เด้อจ้า
โอ้ย
พักไว้แล้วลาบไว้แล้วก็ ซอยหอมแดงไว้ก่อน
ซอยหอมไว้ก่อนพี่น้อง
อืมจังสิได้เอามาคนเด้อจ้า
ใจเย
ใส่หอม็แดง
นๆ
แซ่บๆเด้
เมืองมันแหละฝีมือยายทอง
ซอยไปทันแล้วอยู่ที่หอมนี่
อยู่ต้องใจเย็นๆเนาะพี่น้อง
<laughs>
อยากกินของแซ่บก็ใจเย็นๆก็ต้องใจเย็นๆอยากกินของแซ่บเขาว่า
พาวพาวหิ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 ว หอม
ต้นหอมไว้ก่อนเด้อพี่น้องบาดทีนี้
ไปแล้ว
หอมแดง
หอมหอมแดงนี่ซอยแล้วบัดนี้ใส่ต้นหอมอีกด้วยจ้านี่ ซอยแล้ว
หอมเป้พี่น้อง
หอมเปร ผักซ
ผักซี่
ีอืมหอมเปรคือหออิหยังเขาอื่นผักชีฝรั่งด้วยจ้า หอมเปรกับผักชี อันนี้ใส่น้ำปลาแดกห่อนๆด้วยจ้านี่
ปลาแดก
ลงไปเลยน้ำปลาแดก คือน้ำปลาร้า
ก่อนเด้อพี่น้องพ่อก่อน
อืมน้ำมัน
พ่อก่อนเด้อพี่
ใส่น้ำปลาแดกแล้วก็
คน
คนเลยเด้อพี่น้องเด้อน้ำปลาแดกห่อนๆเลย
พอดีเกียบ
พอดีเลยเด้อจ้าเด้อนี่
อยากแคนคุณเด้อพี่น้องบาด เออ ตามยิดว่าแต่สิ รีโพด
เอเล่หรือพี่ออกโอ้ยเอเล่หรือไม่ออก <laughs> เอเล่
จะหน่อยนี่
ใส่มดแดง จ้าบ่ใส่บักนาวใส่แต่มดแดง นี่จ้านี่เออสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
ไผ ไตอยู่พี่น้องเดียว
มามา มุนมดแดงเป็น ว่า
ยายเราว่าใส่ผงนัวหมดซองเลยพี่น้อง
หมดซองหนึ่งเลย อืมเอาเลยใส่หมดซองเลย <laughs> ใส่นิดนิดอืม
ใส่น้อยเดียวเลยพี่น้อง
ใส่น้อยเดียวด้วยจ้าเด้อ
พอ ใส่น้อยแสบน้อยแหมตั้งใจแล้วอะ
ใส่น้อยแสบน้อย ต้องใส่หมด <laughs> ใส่หมดก็หัวโลกจอย
ใส่หมดบ่ลกดอกพี่น้อง
บกพริกผง
ใส่พริกผงพี่น้อง
บกพริกผงลงไป
อ่า ตำนี้ก่อน
ใส่บกพริกผง ก็ใส่ข้าวคั่ว
ยายปรุงเองบ่แม่
อืมยาย
จำยายสิเฮ็ดแซ่บ
<laughs> ข้าวคั่วลงไป
ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง
อืม หอมลงไป อืม
คนก่อนข้าวหนึ่งก่อนพี่น้อง
เทลงไปให้หมดทีเดียว
จ้า เดี๋ยวจะเทให้ดอก ตากะเพราแน่คือกันล่ะ
เผาไปสายเท้า
งัวเอิ้น
<laughs>
บ่มันว่าหนึ่ง
คำแล้วคำแล้วเอางัวเข้าคอกมัน
เห็นหยังตาทอง
อื่นอยู่เห็นหยังตาทอง หมูเขาเข้าหมดแล้วอยู่ว่าติ
เอิ้นบ่เลยบางหนึ่งเห็นเขาเข่า
อืม
เออใส่หอมเป้แล้วเด้อพี่น้องครับ
อืม อ่า
ผักซี่ต้นหอม
เดี๋ยวหอมปีต้นหอมลงไป
เทื่อเดียวเลยพี่น้องบัดที่นี่
คน มามามาตักเอา ตาทองเลย ลาบปลาเข็ง ก็จ้า
ลาบปลาดุก
กะลาบ
กับปลาเข็งพี่น้อง
รวมตัวกัน
บอกว่าร่วมมิตรร่วมมิตร
จะ รวมมิตรจะไม่ใช่อร่อยนะจ้าเด้อ
ลาบแต่ว่าปลาเข็ง ปลาดุกเข็งพี่น้อง
<laughs>
เข้มไหมจ้า
เป็นจะได้ตาทอง เยี่ยม
แซ่บขนาดเลยพี่น้อง
อืม ใส่กระหมุดแดงนี่แซ่บเนาะ แซ่บไปคนละอย่างแน่เนาะสาวเนาะใส่หมดแดงแซ่บไปจังหนึ่ง ใส่น้ำบักนาวหอมไปจังหนึ่งแม่นบ่ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาเด้อ มาเอาคนละถ้วยสองถ้วยป้อนมือมาเอาเด้อมาเอากับยาย
คนละถ้วยกับพ่อพี่น้องเอาสองถ้วยอย่าบอก
กับตาอืม <laughs>
อย่าบอกกู
มามามา มาเอาในยาย
อ่า
แซ่บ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 เลยเออ
พี่น้อง
ใส่ผักขะแยะ ก็ก็บิดว่าเท่าจ้ะ
เอา บ่บิดเอาเลยทำสิล่ะพี่น้อง
<laughs> อย่าพูด นี่ผักขะแยะใส่หอมดี เขาเรียกว่า ผักหยัง ผักหอมเหือด
สาระแหน่พี่น้อง
อืมสาระแหน่เนี่ย
อาจจะให้ยายเว้าก่อนนะมันแล้ว
อืม อืมสาระแหน่ใส่อุ้ยปรุงเสียบเสียบเสียบลงลงลงใส่ผักผักสาระแหน่
สาวลาวเอิ้นอาจารย์ละแหน่ อ่า
อ้าวพอ มามามาเอาในยายมากินในยายเด้อ เดี๋ยวยายจะไปพาไปต้มผักก่อน <laughs> ให้บอกไปเอาผักผงชูรสมานะ
บ่ผมสิรถบ่เอาดอกดันหัวลก
เอาผักผงชูรส
ตักขึ้นมาคือมัน
เก็บลวกไปได้จาน สวัสดีจ้า ยายสิมาเก็บผักผงชูรสเด้อจ้านี่ผักผงชูรสไปแจว เด้อจ้าเด้อ นี่ก็อื่นเดียวผักผงชูรสนี่ นี่ จ้าไปแจวลาบปลาไปลวก เอาพ่อลูก ดอกมะลิ นี่ดอกไม้มะลิเด้อจ้าเด้อ อุ้ยหอมงามเนาะให้เบิ่ง เออหอมหอม สิเก็บ ใบบอกอียมด้วยจ้าเด้อนี่ใบยม
ยอด
ยอดอียมด้วยจ้าเด้อนี่ ไปลวกแจว อ๋อ แล้วยายก็ล้างล้างแล้วยายก็จะมาลวก ไปจ้าเด้อนี่ เฮ็ดเสร็จแล้วเดินมีผักต้มตัวนี้ประทานผักต้ม
ผักต้มหยังถาว
อืม ผักผงชูรสข้างหัว
แล้วก็ผักหยังถาว
ตัวนี้ผัก บกบวบต้ม
ผักหยังถาว
ผักกระเจี๊ยบ
ต้นหยังถาว
ผักตำนึ่งผักตำลึงไห้ผักบะเขือต้ม
ต้นหยังถาว ต้นนี้หยังถาว
<laughs> ตัวนี้ผักกาดหยองผักกาดหยองสดเออผักกาดขาวอืมตัวนี้ก็
ผักกาดขาวพี่น้อง มะเขือสดพี่น้อง
บะเขือ ข้าง บะเขือในสวนเลยจ้าเด้อ จ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยาย ขอบคุณ
คลิปใหญ่
ทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จะให้ยายด้วยดีเสมอมาด้วยจ้า
คลิป คลิปใหญ่ลาบป้า
รักนะทุกคนคลิปลาป้าด้วยจ้าเด้อยายไปได้กินอ่างมาเด้อมาเอากับยายเลยเพราะยายไปได้กินอ่างมาเอากับยายคนละถ้วยเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ให้ติดตามคลิปต่อไปเลยพี่น้อง
รักนะทุกค นบ๊ายบาย